กราบสวัสดีสวีดัสทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยครับอยู่แม่ทัพอีกแล้วนะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับนี่เลยครับผมเข้าตรงนี้ครับตำนานอสรพิษนะครับ ก็ หนึ่งครั้งเนี่ยหมุนหนึ่งครั้งเนี่ย20เพชรนะครับแล้วก็หมุน10ครั้งเนี่ย180เพชรนะครับก็จะลดไป20เพชรนะครับ แล้วก็ มีแบบพิเศษด้วยนะครับ1ครั้งเนี่ยก็50เพชรเนี่ยก็โอกาสที่จะออกรางวัลใหญ่นะครับ รางวัลใหญ่ก็จะมี99เพชรแล้วก็999เพชรนะครับตรงนี้เป็นประวัตินะครับที่เราจะได้นะ ก็มีท่าทางนะครับนี่เป็นท่าทางเป็นเพชรแล้วก็มีไอวอลนะครับแล้วก็มีไอกระเป๋านะน่าจะเป็นกระเป๋า ถ้าผมอันนี้ไม่ผิดน่าจะเป็นกระเป๋านะ โอเคครับผมก็ลองหมุนมาดูได้นะครับลองเข้ามาหมุนดูได้นะครับใครที่อยากได้ไอวอลหรืออยากได้ท่าทางนะครับ ถัดมาผมนี่เลยครับตลาดนัด Free Fire ผมเข้ามาครับแล้วก็อันนี้ก็คือตลาดนัด Free Fire นะครับอันนี้เป็นรถนะครับ เป็นรถนะ skin รถปะ999เพชรครับผม หนึ่งอย่างนี่ก็คือลด50 เปอร์นะครับแล้วก็2อย่างเนี่ยก็ลด70 เปอร์นะครับแล้วก็3อย่างก็จะลดเป็น80 เปอร์เลยนะครับ ก็ตกแค่ ไม่เท่าไหร่นะครับ200กว่านะครับตรงนี้ก็จะรีฟรีนะครับก็รีฟรีได้3ครั้งนะครับ โอเคครับผมนี่ก็อันไหนที่อยากได้อันไหนก็จัดได้เลยครับผมถ้าอันเดียวเนี่ยจะไม่คุ้มนะครับแนะนำให้ ซื้อ3อันนะครับถึงจะคุ้มนะ โอเคก็รีฟรีครับผมรีฟรีรีไปเรื่อยๆครับอันไหนผมมีแล้วผมก็จะรี อันนี้ผมมีแล้วเดี๋ยวขอรีอีกรอบแล้วกันนะครับอันนี้รีหมดแล้วนะครับถ้าเราจะรีเราต้องใช้อีก10เพชรนะครับ อันนี้ได้นะแต่เพชรผมไม่พอนะอันนี้ผมต้องไปเติมเพชรก่อน โอเคครับผมใครที่อยากได้ skin รถหรืออะไรก็เข้ามาซื้อได้เลยครับผมอันนี้ก็แบบง่ายๆนะแค่มีเพชรก็มีของ โอเคครับผมตลาดนัด Free Fire อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะถัดไปครับผมถัดมาอยู่ที่ ตู้นะครับตู้ Lucky Royale นะครับ เป็นMP40 นะครับเป็น skin ลายงูคอบบ้านะ เราต้องเลือกอันที่เราไม่อยากได้อันนี้ที่ผมไม่อยากได้นะเอาออกไปครับผม9เพชรนะครับเริ่มที่1เริ่มที่9เพชรนะครับหมุน9เพชรนะครับอันนี้ก็เป็นเลเวล7ก็จะได้เพิ่ม damage 2นะครับอัตราในการยิง เข้ามาดูที่ปืนครับผม นี่เลยรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับเวล1ครับผม damage 1อัตราในการยิง1แล้วก็ความเร็ว reload เปลี่ยนแม็กช้าเนี่ยคือ2นะครับเวล2ก็จะขึ้นชื่อนะครับนี่พอยิงได้ก็จะขึ้นชื่อนะ เวล2นะครับ damage 1ครับผมอัตราในการยิง1แล้วก็ความเร็ว reload ลด1นะ อันที่ถัดมาผมอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ปืนนะครับเอฟเฟกต์ปืน เริ่มเป็นงูแล้ว อันนี้3เริ่มเป็นงูแล้ว อันนี้เวลที่4นี่ก็ยิงนะครับยิง เวลที่5นี่ ก็เป็นออร่านะครับ เวล5นี่เป็นออร่าว่าเวล6เวล6ก็ปลดล็อกนี่ damage เพิ่ม damage นะครับ damage 2นะครับอัตราในการยิง1แล้วก็ความเร็ว reload ลด1นะ เวล7ครับผมก็นี่ครับผมเรียกครับเป็นหน้าทางนะครับเรียกปืนออกมาครับโอ้โคตรเท่บอกเลย โคตรเท่อะAK มังกรกับปากกาปลาฉลามเนี่ยจะเป็นแบบชูปืนนะแบบคล้ายๆชูมือนะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบไล่คาถานะครับเนี่ยดู มันจะเป็นคล้ายๆไล่คาถานะครับนี่ท่องคาถาแล้วก็เรียกออกมานะโคตรเท่อะ โอเคครับผมใครอยากได้ก็เข้ามาสุ่มดูนะครับแค่9เพชรเองครับผม ถัดมาที่ตู้ EVO นะครับตู้ EVO อีกแล้วนี่เข้ามาใหม่นะครับนี่ก็เป็นแพ็คไฟเออร์นะครับเป็นลายไฟนะไอจุดเขียวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย นี่จุดแดงเท่เท่สุดแล้วจริงๆนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับเป็นไฟออกรอบตัวนะครับ ไฟออกตรงหัวด้วยเห็นปะ สีม่วงไม่มีนะครับอันนี้สีม่วงไม่มีนะครับ คอเทอร์ เอเธอร์แพ็คเอเธอร์ ก็ไฟม่วงครับผมอันนี้ไฟฟ้านะครับ <laughs> ไฟฟ้าไม่ใช่ไฟฟ้านะ <laughs> เป็นไฟ สีเขียวนี่ไม่มีอะไรเลยครับเอิร์ธไม่มีอะไรเลยครับผม พิมพ์เขียว1ลูกแก้ว2นะครับ แล้วก็น้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วพิมพ์เขียว1ลูกแก้ว3นะครับถ้าผมจะเอาผมเอา น้ำเงินดีกว่าครับผม แต่ไฟนี่ก็ พิมพ์เขียว3นะครับแล้วก็ลูกแก้ว7นะครับ ตอนนี้ผมมีลูกแก้ว7ผมแลกได้แล้วนะถ้าผมได้พิมพ์เขียวครบ สีม่วงก็พิมพ์เขียวไม่เท่าไหร่ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นศึกคอบบ้านะครับในวันที่27นะครับแค่เข้ามา login นะวันที่27ก่อนถึงวันที่28นะครับก็จะได้รับตัวละครใหม่ไปเลยนะครับง่ายๆนะครับคอบบ้าอันนี้นะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน